สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง One One Do Series วันนี้ไอก็มีซีรีส์วายเรื่องใหม่มาสปอยให้ฟังกันแล้วนะ เรื่องนั้นก็คือแทนแทนแทนเรื่องทาคาระกับอามากินั่นเองจ้า โดยเรื่องราวจะเล่าถึงทาคาระหนุ่มสุดป๊อปประจำโรงเรียนกับอามากิหนุ่มหน้าใสวัยกรุบกริบที่ถึงแม้จะไม่ได้ป๊อปหรือเด่นสะดุดตา แต่เรื่องความน่ารักนี้ยกให้เป็น number one เลยทีเดียว ภายนอกทั้งสองคนนี้ดูท่าทางแล้วไม่น่าจะมี something กันได้ แต่ความจริงลึกๆในก้นบึ้งของหัวใจกลับแอบสนใจกันอยู่ อ้าวไงเป็นงั้นล่ะ เอาล่ะ มาร่วมลุ้นไปกับความรักของพวกเขากันว่าจะเป็นไงต่อไป แต่ก่อนที่จะไปฟังสปอยก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอกันด้วยนะจ๊ะ งั้นก็ไปฟังกันได้เลยจ้า เรื่องราวเริ่มขึ้นในเช้าวันหนึ่งที่เหมือนกับทุกๆวันทาคาระหนุ่มสุดป๊อปประจำโรงเรียนขณะที่กำลังยืนเมาส์มอยหอยสังกับบรรดาเพื่อนฝูงอยู่นั้น จู่ๆก็มีผู้หญิงเข้ามาอ้างว่าเอาสมุดมาคืนทาคาระที่ห้องเรียน ทาคาระที่เริ่มจะรำคาญเลยแสดงอิทธิฤทธิ์ฝีปากสุดแซ่บด่าผู้หญิงคนนั้นไปว่า ฉันไม่ชอบเธอออกไปจากห้องฉันซะ เพื่อนๆได้ยินต่างบอกว่าให้ทาคาระใจเย็นๆและลองฟังกันสักหน่อย แต่ทาคาระคนเกี้ยวกาดก็ไม่สนใจเดินออกจากห้องไปด้วยความหงุดหงิดทันที ส่วนหนุ่มน้อยแฮมสเตอร์สุดน่ารักอย่างอามากิก็นอนหลับปุ๋ยไม่สนใจเหตุการณ์บ้านเมืองใดๆทั้งสิ้น ต่อให้แผ่นดินไหวหรือตึกถล่มอามากิก็จะนอนอย่างเดียว เพราะเขาถือคติว่าเรื่องเรียนไม่ยุ่งมุ่งแต่การนอนเท่านั้น เออให้มันได้อย่างนี้สิลูก แต่ขณะที่กำลังนอนสบายๆอยู่นั้น เพื่อนในกลุ่มอามากิดันมาแหกปากด่ากันข้างๆโต๊ะ เลยทำให้แฮมสเตอร์น้อยโมโห ลุกขึ้นมาหยุมหัวเพื่อนทั้งสองคนทันที นี่ฉันจะนอนโว้ยพวกนายไปแหกปากกันที่อื่นจะได้ไหม หลังจากอามากิตั้งใจนอน เอ้ย ตั้งใจมาเรียนทั้งวันแล้ว ก็ถึงเวลาพักกลางวัน เขาเดินลงมากินข้าวแล้วบังเอิญเดินผ่านทาคาระพอดี แต่ทั้งคู่ต่างไม่สนใจกันและกัน และสะบัดบ๊อบเดินกันไปคนละทาง แหมเนียนเหลือเกินนะจ๊ะหนู ตกเย็นก่อนเลิกเรียนอามากิก็มีนัดประชุมคณะกรรมการสิ่งแวดล้อม เลยทำให้เขาต้องมาเจอกับทาคาระ เพราะว่าทั้งคู่ต่างมีภารกิจอันยิ่งใหญ่นั่นก็คือ การไปถอนหญ้ากำจัดวัชพืชที่สนามหญ้านั่นเองจ้า ขณะที่ทั้งคู่กำลังนั่งถอนหญ้ากันอย่างตั้งอกตั้งใจอยู่นั้น อามากิที่ทนความเงียบจนน่าอึดอัดไม่ไหวเลยรีบชวนทาคาระคุย โห วัชพืชพวกนี้ขยันกันมากเลยว่าป่ะ เพราะว่าพวกมันโตขึ้นเร็วมากเลยทำให้พวกเราต้องมานั่งถอนพวกมันออกแบบนี้ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าเออจริงสิ ฉันว่าพวกเราควรแสดงให้เห็นว่าหญ้าพวกนี้ไม่ควรมาขึ้นตรงนี้ ดังนั้นฉันคิดว่าน่าจะต้องทำถนนลาดยาง เพื่อป้องกันหญ้าพวกนี้มาขึ้นเยอะๆนะ นายว่าไหมเฮ้อก็มีแต่คนคิดแบบนายไง มันถึงได้เกิดภาวะโลกร้อนอย่างทุกวันนี้น่ะ เข้าใจแล้วครับ แค่หาสถานที่ปลูกใหม่ก็จบแล้วนี่ นี่อามากิ นายเป็นคนใจดีจังเลยนะ อามากิได้ยินก็เริ่มรู้สึกเขินๆขึ้นมาเลยรีบพูดจากบเกลื่อน เออ ฉันคิดว่าพวกเราคงไม่มีเวลามากพอที่จะหาพื้นที่ปลูกใหม่พวกมันหรอก อย่างน้อยก็ให้เจ้าต้นหญ้าน้อยๆพวกนี้เสียสละเพื่อสวนที่สวยงามและเพื่อเกรดของพวกเรา นายว่าไหม ทาคาระที่เห็นอามากิโลกสวยเหมือนวิ่งอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ก็ถึงกับยิ้มออกมาด้วยความเอ็นดูอืมฉันก็ว่างั้นล่ะอามากิที่เห็นรอยยิ้มกระชากใจก็ถึงกับแทบเป็นลมจนเก็บทรงไม่อยู่แล้วเผลอพูดออกมาว่านี่ทาคาระฉันชอบนายนะทาคาระที่ได้ยินก็ช็อกยิ่งกว่าถูกหวยรางวัลที่หนึ่งแต่ก็ด้วยความงงๆเขาเลยถามไปว่าฮะอะไรนะนายชอบฉันเหรออามากิที่ได้สติกลับมาก็เริ่ม skill การอ้อยทันทีเออขอโทษนะเหมือนว่าฉันจะเผลอชอบนายเข้าอย่างจังเลยฉันเองก็เพิ่งมารู้สึกตัวเหมือนกันอามากิคนจริงรีบสารภาพรักกับหนุ่มหล่ออย่างโจ่งแจ้งส่วนทางทาคาระที่ได้ยินก็ครุ่นคิดอยู่สักพักจนเขาพูดออกมาว่าอืมเข้าใจแล้วงั้นพวกเราลองมาคบกันดูดีไหมอามากิได้ยินก็อึ้งแดกไปเลยเพราะเขาไม่คิดไม่ฝันว่าทาคาระจะตอบรับความรู้สึกเขาง่ายดายขนาดนี้สุดท้ายอามากิก็ได้มีแฟนไปแบบงงๆกลางดงหญ้าอย่างนั้นหลังจากอามากิได้สารภาพรักกลางดงหญ้าและมีแฟนไปแบบงงๆแล้วจวบจนเช้าวันต่อมาอามากิคน active ก็มาเล่นฟุตบอลที่โรงเรียนตั้งแต่เช้าพอเขาเห็นทาคาระเดินผ่านเขาเลยรีบเรียกและเข้ามาทักทายทาคาระด้วยใบหน้าที่เบิกบานผิดกับทาคาระพ่อจอมเย็นชาเขาก็ได้แต่เก๊กหน้าตึงยิ่งกว่าฉีดโบท็อกซ์ใส่อามากิและรีบเดินเข้าห้องเรียนไปแต่อามากิคนโลกสวยก็ don't care เขายิ้มดีใจที่วันนี้ได้คุยกับทาคาระสุดที่รักแล้วจนเพื่อนๆเข้ามาและบ่นด้วยความงงว่าทำไมอามากิถึงกล้าคุยกับเจ้าชายน้ำแข็งเพราะนอกจากจะเย็นชาแล้วเขายังนิสัยเสียแบบสุดๆอีกด้วยอามากิที่กลัวจะหลุดโป๊แตกเลยรีบงัด skill การแถออกมาอ๋อฉันแค่ชวนเขามาเล่นฟุตบอลเองน่ะหาฟุตบอลฉันไม่เคยเห็นเขาเข้าเรียนคาบพละเลยนะมันจะเป็นไปได้ไงว่าเขาจะมาเล่นบอลกับนายนะเพื่อนเอ๋ยอ๋ออ๋ออ๋องั้นหรอกเหรอเออดิงั้นไปเรียนก็ได้แล้วไปเดี๋ยวสายจากนั้นอามากิก็ได้แต่เดินตามเพื่อนไปเข้าเรียนเพราะไม่อยากให้เพื่อนแว่นสงสัยว่าเขาแอบกุ๊กกิ๊กกับทาคาระอยู่พอเข้ามาในห้องแล้วอามากิคนข้างรักก็แอบจ้องมองหน้าทาคาระด้วยใบหน้าที่เคลิบเคลิ้มสุดๆหนูไปโดนตัวไหนมาลูกจนทาคาระเริ่มจะรำคาญเลยถามไปว่ามีอะไรหรือเปล่าอ๋อเปล่าไม่มีอะไรหรอกคือว่ายังไม่ทันพูดจบเพื่อนของทาคาระก็รีบเรียกขัดจังหวะซะก่อนเลยทำให้หนูน้อยอามากิแห้วแดกไปตามระเบียบและเขาก็เผลอคิดในใจไปว่าเฮ้อนี่ฉันเหมือนชอบเขาอยู่ฝ่ายเดียวเลยที่ทาคาระพูดว่าลองมาคบกันมันหมายความว่ายังไงกันแน่นะจากนั้นก็ผ่านพ้นไปจนถึงช่วงพักกลางวันอามากิที่เพิ่งเรียนจากคาบพละเสร็จก็บังเอิญได้ยินผู้หญิงกำลังสารภาพรักกับทาคาระอยู่เขาก็รีบเปิด skill หูทองคำออกมาทันทีเลยทำให้เขาได้ยินบทสนทนาระหว่างทาคาระกับผู้หญิงคนนั้นว่านี่ฉันชอบนายนะดูเหมือนว่าตอนนี้นายก็ยังไม่ได้คบใครใช่ไหมอืมก็คิดว่าใช่อะนะอามากิได้ยินก็ตกใจมากที่ทาคาระบอกว่ายังไม่ได้คบกับใครเพราะเขาเพิ่งบอกให้ลองคบกันไปเมื่อวานนี้เองขณะที่อามากิกำลังวาวุ่นใจอยู่นั้นเขาก็ได้ยินทาคาระบอกปฏิเสธผู้หญิงคนนั้นไป เลยทำให้เขาดีใจขึ้นเล็กน้อย แต่ก็ยังติดใจสงสัยว่าแท้จริงแล้วทาคาระเขาเมายากันยุงแล้วมาขอคบกับตัวเองหรือเปล่าทำไมถึงไม่ได้แสดงท่าทีเหมือนกับเป็นแฟนกับเขาบ้างเลย อามากิเลยได้แต่ท้อแท้กับชีวิตสุดๆ ขณะที่อามากิกำลังวาวุ่นใจคิดว่าตัวเองหลงรักทามากิข้างเดียวอยู่นั้น เขากลับไม่ได้รับรู้ความจริงเลยว่า จริง ๆ แล้วทาคาระเองก็คอยเฝ้ามองอามากิเช่นเดียวกัน เขาคอยหาโอกาสอยู่ใกล้ๆอามากิตลอดเวลา ตั้งแต่ลงชื่อเข้าร่วมคณะกรรมการสิ่งแวดล้อม หรือแม้กระทั่งตอนอยู่ในห้องเรียน เขาก็คอยแอบมองอามากิอยู่ตลอด กลับกลายเป็นว่าตัวอามากิเองนั่นแหละที่เขาไม่ได้รับรู้เลย ว่าทาคาระนั้นก็คลั่งรักตัวเองมากเหมือนกัน เพราะการที่ทั้งคู่ต่างแอบชอบกันแต่ไม่ยอมเปิดใจคุยกัน เลยเป็นเหตุทำให้พวกเขาทะเลาะกันในเย็นวันนั้น อามากิที่ทนเก็บความอึดอัดเอาไว้ไม่ไหวเพราะคิดว่าตัวเองหลงรักทาคาระอยู่ฝ่ายเดียว เขาเลยอยากจะขอเลิก แต่ทาคาระกลับไม่เข้าใจว่าทำไมจู่ๆอามากิถึงทิ้งเขาไปง่าย ๆ เลยทำให้ทาคาระพยายามจะยื้อรั้งอามากิเอาไว้ นี่อามากินายจะวิ่งหนีฉันไปไหน ปล่อยฉันไปเถอะไม่ต้องมาคุยกับฉันอีกนะ อามากิพยายามจะเดินหนีแต่ทาคาระรีบดึงตัวกลับมา นี่นายอย่าวิ่งหนีฉันแบบนี้ได้ไหม พวกเรามาไกลเกินกว่าคำว่าเพื่อนแล้วนะ เพราะงั้นฉันคงกลับไปเป็นแค่เพื่อนร่วมห้องกับนายไม่ได้หรอก นายเลิกพูดว่าจะเลิกลาบ้าบอได้แล้ว อามากิที่ยังน้อยใจทาคาระอยู่เขาเลยคิดเองว่าอยากจะจบความสัมพันธ์ที่คลุมเครือนี้ลงจริงๆสักที ขณะที่กำลังว้าวุ่นใจทาคาระก็รีบพูดความในใจต่อทันที ฉันไม่เข้าใจนายเลยว่าทำไมจู่ๆถึงมาบอกเลิกโดยที่ไม่บอกอะไรฉันเลยแบบนี้ นายอย่าตัดสินใจทุกอย่างด้วยตัวเองดิ อามากิที่ได้ยินทาคาระพูดเขาก็ร้องไห้ออกมาด้วยความไม่เข้าใจว่าทาคาระเขาเป็นอะไรกันแน่ทำไมต้องทำเหมือนจะรั้งตัวเขาเอาไว้ แถมยังทำหน้าเหมือนจะร้องไห้อีก ทาคาระที่ทนไม่ไหวอีกต่อไป เขาเลยรีบพูดขึ้นมาก่อนทันที ต่อให้นายจะคิดว่าการสารภาพรักเป็นแค่ความผิดพลาด หรือเป็นความเข้าใจผิดหรืออะไรก็ตาม ฉันไม่สนใจทั้งนั้นแหละฉันแค่อยากให้พวกเราอยู่ด้วยกัน แค่ช่วงเวลาสั้นๆก็ยังดี ฉันอยากรู้จักนายมากขึ้น อยากใกล้ชิดกับนายมากกว่านี้ แต่มันเป็นเพราะความโง่ของฉันเองที่ทำให้นายต้องมาเจ็บปวดแบบนี้ อามากิ นายตั้งใจฟังฉันให้ดีๆนะ ฉันชอบนาย ฉันชอบนายมากจริงๆ อามากิได้ยินก็ถึงกับมึนงง และแทบจะไม่อยากเชื่อว่าทาคาระจะรู้สึกเหมือนกับตัวเขาได้ เขาได้แต่ยืนจ้องหน้าทาคาระด้วยความสับสน ทาคาระที่เห็นอามากิเริ่มนิ่งเงียบมากเกินไป เขาเลยรีบถอยตัวออกมา เออ ขอโทษนะ เออ แบบว่าเมื่อกี้นายบอกว่าชอบฉันเหรอ อืม ใช่แล้วล่ะ อ้าว แต่ทำไมนายบอกกับผู้หญิงที่มาสารภาพรักกับนายว่านายไม่ได้คบกับใครอยู่นี่ เอ๊ะ นายได้ยินด้วยเหรอ คือแบบว่าฉันแค่อยากจะเก็บความจริงที่ฉันชอบนายเอาไว้น่ะ อ๋อ เป็นงั้นนั่นเอง อามากิได้ยินก็ยิ้มแก้มตุ๋ยดีใจสุดๆ ทาคาระคนซึนก็ได้แต่เขินๆไม่รู้จะพูดอะไรต่อไป หลังจากปรับความเข้าใจกันได้แล้ว ก็นับว่าพวกเขาได้เริ่มคบกันอย่างจริงจังแล้วจ้า วันต่อมาอามากิเดินผ่านมาเห็นทาคาระพอดี เขาเลยรีบพุ่งตัวไปทักทายด้วยความดีใจ ทาคาระก็ทักทายอามากิด้วยท่าทางนิ่งๆ แต่แฝงด้วยความเขิน เอ๊ะ มันยังไงกันนะ พวกเขาทั้งสองคนหลังจากรู้ว่าต่างคนต่างชอบกันแล้ว ก็เริ่มจะทำตัวไม่ถูกได้แต่ยืนเขินๆบิดกันไปมาเป็นเกลียวโปเต้ ทาคาระเลยรีบพูดจากบเกลื่อนความเขินขึ้น เออ นายมาส่งใบรายงานอันนี้เหรอ อืม ใช่ แต่ว่าอาจารย์เขายังไม่ว่างนะสิ ฉันเลยคิดว่าอาจจะต้องรออยู่จนถึงเย็นๆนู่นเลยนะ งั้นฉันรอนายแล้วกัน พวกเราจะได้กลับบ้านพร้อมกันด้วย เฮ้ย ไม่เป็นไร นี่ก็ใกล้จะมืดแล้วด้วย อืม ก็ใช่นะสิ เพราะงั้นฉันถึงต้องรอนายกลับบ้านด้วยกันไง โธ่ไม่ต้องหรอกนาฉันไม่ใช่เด็กประถมซะหน่อย แค่นี้น่ะ สบายมาก คือว่าถ้านายไม่ว่าอะไร ฉันอยากจะใช้เวลากับนายให้มากกว่านี้ ดังนั้นให้ฉันเดินกลับบ้านพร้อมกับนายด้วยเถอะนะ อามากิได้ยินก็ปลื้มปิ่มมากที่ผู้รักผู้หลงขนาดนี้ เขาเลยสู้ชีวิตสุดๆ เพื่อผู้เราทำได้ งั้นเดี๋ยวฉันจะรีบเคลียร์ทุกอย่างให้เสร็จเร็วๆนะ พูดจบก็รีบวิ่งปู๊ดไปส่งงานอย่างรวดเร็ว ทาคาระเห็นก็ได้แต่มองตามด้วยความงงๆว่าอามากิจะรีบอะไรขนาดนั้น หลังจากส่งงานเสร็จแล้วทาคาระกับอามากิก็เดินจับมือกลับบ้านด้วยกันอย่างกระหนุ่งกระหนิง นี่รู้สึกแปลกๆเนาะที่พวกเราทำแบบนี้ ทาคาระคนข้างรักก็ได้แต่คิดในใจว่า เฮ้ออามากิน่ารักจริงๆเลย ฉันอยากปกป้องเขาไปตลอดชีวิตของฉันเลย ขณะที่ทาคาระกำลังมองแฟนอย่างเคิมๆอยู่นั้น อามากิก็พูดขึ้นมาว่า นี่นี่ทาคาระพวกเราจะทำยังไงดี ถ้าจู่ๆเพื่อนในห้องของพวกเราจับโป๊ะได้ว่าเราคบกันน่ะ ก็ไม่เห็นจะยุ่งยากเลย ก็แค่บอกไปว่ามือของพวกเราบังเอิญติดกาว พวกเราก็เลยต้องมาจับมือกันไปตลอดแบบนี้ไง โห นั่นมันข้ออ้างบ้าบออะไรเนี่ย อามากิได้ยินก็รีบอ้อนคุณแฟนด้วยความอ้อนร้อสุดๆ เฮ้ยเหมือนไส้ยายหนู วันต่อมาในคาบพละเพื่อนของทาคาระก็รีบเข้ามาแกล้งดึงกางเกงของเขาลง แต่ด้วยความฉลาดทาคาระไม่หลงกลเพื่อนง่ายๆ เพื่อนของเขาเลยเซ็งเป็ด ได้แต่วิ่งไปแกล้งเพื่อนคนอื่นๆในห้องต่อไปอย่างสนุกสนาน ทาคาระที่กลัวว่าอามากิจะโดนลูกหลง เขาเลยรีบเรียกให้อามากิออกมาคุยกันด้านนอก นี่อามากิต่อจากนี้อาจจะมีไอ้โง่คนหนึ่งคอยมาดึงกางเกงเพื่อนคนอื่นๆลงนะ นายแน่ใจใช่ไหมว่ามัดกางเกงแน่นแล้ว โห นายกังวลมากเกินไปแล้วน่าก็นายดูเป็นพวกที่ไอ้โง่คนนั้นมันจะชอบแกล้งพอดีนะสิ ฉันก็ต้องกังวลเป็นธรรมดา เพราะงั้นก็มัดเชือกให้แน่น อย่าให้กางเกงหลุดลงมาเข้าใจไหม โอเคครับ งั้นให้นายเป็นคนผูกให้ฉันเองเลยก็แล้วกัน พูดจบอามากิก็อ้อนคุณแฟนให้ผูกเชือกกางเกงให้ตัวเอง พร้อมหันหลังให้ผูกเชือกอย่างเสร็จสรรพ ลูกเรามันร้ายนะคะท่านผู้ฟัง เฮ้ย เอาจริงดิ แน่ใจนะ ทาคาระเข้าไปแนบชิดอามากิพร้อมผูกเชือกกางเกงด้วยความอ่อนโยน อามากิที่เห็นทาคาระตั้งหน้าตั้งตาผูกเชือกกางเกงให้เขาอย่างแน่นหนา ก็เริ่มจะสงสัยขึ้นมา เออทาคาระแบบว่า ถ้าตอนที่ฉันต้องการเปลี่ยนกางเกง ฉันคงใช้เวลาแก้เชือกนานเลยใช่ไหม อืม ก็คงใช่ล่ะ ถ้าเป็นงั้นตอนนายเปลี่ยนก็เรียกฉันละกัน เออเออเอออืม ได้สิ อามากิได้ยินก็รู้สึกเขินมากจนแก้มแทบแตก เอาละมัดเสร็จพอดีเลย ด้วยความเขินทั้งคู่เลยรีบแยกตัวออกจากกัน เออ ขอบใจนายมากนะ ทาคาระที่เหลือบไปเห็นป้ายชื่อบนเสื้อพละของอามากิก็เริ่มรู้สึกหงุดหงิดขึ้นมา ตั้งแต่เมื่อไหร่ที่นายเปลี่ยนชื่อเป็นยามาซากินะฮะ อ๋อ อฉันใส่แค่ช่วงเช้าเองน่ะพอดีว่าฉันลืมไปว่าวันนี้คาบพละเขาเปลี่ยนตารางเรียนนะสิอ๋องั้นเหรออามากิที่เห็นท่าทางทาคาระเหมือนจะงอนเขาเลยพยายามจะทำหน้าล้อเลียนทาคาระที่งอนอยู่เลยรีบพูดไม่ต้องมาจ้องหน้าฉันเลยนะโธ่ก็นายจ้องหน้าฉันก่อนนี่นาอะไรฉันไม่ได้ทำซะหน่อยอ๋อเหรอแล้วใครกันล่ะที่จ้องหน้าถามฉันว่าจริงดิแบบนี้อะทาคาระเห็นอามากิแสดงท่าทางเลียนแบบเขาก็รู้สึกเอ็นดูจนเอามือขึ้นมาขยี้ผมอามากิเล่นเฮ้ยขอโทษด้วยละกันที่ฉันทำงั้นอะอามากิรีบสะบัดมือทาคาระคุงออกและยิ้มกิ่มด้วยความชอบใจส่วนทาคาระยังไม่ยอมจบเรื่องเสื้อของเพื่อนที่อามากิเอามาใส่เล่นนี่อามากินายไม่ได้ใส่เสื้อทับไว้ข้างในใช่ไหมอามากิเขินจนรีบพูดจากบเกลื่อนอะไรไม่ใช่สักหน่อยฉันใส่มาหรอกน่านายอย่ามาโกหกฉันให้ยากเลยนะอามากิอะไรเนี่ยนายโกรธฉันเหรอเปล่านี่ไม่ได้โกรธแค่อยากบอกว่าคราวหน้าให้มายืมเสื้อหรืออะไรก็ตามจากฉันเท่านั้นเข้าใจใช่ไหมอามากิได้ยินก็ยิ้มแก้มปริที่คุณแฟนหึงได้น่ารักขนาดนี้หลังจากเรียนคาบพละเสร็จแล้วอามากิคนตั้งใจนอน สองพันยี่สิบสอง ก็เผลอหลับในห้องเรียนแล้วก็ฝันถึงฉากสุดสยิวกิ้วของตัวเองกับทาคาระพอตื่นมาก็ถึงตกใจที่ตัวเองเผลอคิดฉาก สิบแปด บวกเข้าจนได้นานั่นเองทาคาระก็เดินเข้ามาทักทายเขาพอดีอามากิหันไปเห็นก็พบว่าเป็นทาคาระด้วยความตกใจเรื่องความฝันเขาเลยรีบหันหน้าหนีทาคาระอย่างรวดเร็วทาคาระที่เห็นอามากิแสดงท่าทางแปลกๆเขาเลยถามด้วยความสงสัยไปเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าเหนื่อยจากตอนเรียนคาบพละเมื่อกี้หรออามากิไม่ยอมตอบได้แต่แสดงท่าทางเลิ่กลั่กออกมาฮะอะไรเนี่ยอามากิที่เห็นทาคาระจ้องหน้าเขาไม่ยอมเลิกก็กลัวว่าจะโป๊แตกเลยรีบวิ่งหนีจูดออกจากห้องไปส่วนทาคาระก็ได้แต่มองตามด้วยความงงๆว่าตกลงแล้วอามากิเขาเป็นอะไรกันแน่หลังจากฝันเหตุการณ์สุดสยิวกิ้วในวันนั้นอามากิก็พยายามจะหลบหน้าทาคาระคุงอยู่ตลอดเวลาทาคาระก็ได้แต่งงและสงสัยว่าอามากิไม่พอใจเขาเรื่องอะไรกันแน่จวบจนถึงคาบเรียนพละอีกครั้งเขาที่เห็นอามากินั่งหงอยอยู่คนเดียวเลยได้โอกาสเข้าไปถามอามากิอย่างจริงจังอามากิทำไมพักนี้นายทำตัวแปลกๆล่ะหรือว่ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าเออก็ไม่มีอะไรนี่ฉันน่ะ so good every day เลยจ้า <sighs> พอนายเป็นแบบนี้บอกตรงๆว่าฉันก็กลัวนะถ้านายไม่ยอมบอกฉันฉันก็ไม่รู้หรอกนะอามากิหรือว่ามีเรื่องอะไรมากวนใจนายต่อให้มีเรื่องเล็กน้อยแค่ไหนนายก็บอกฉันได้หมดเลยนะอามากิยืนนิ่งไม่ยอมตอบอะไรทาคาระสักอย่างจนทาคาระเริ่มจะเครียดขึ้นมาดูจากท่าทางของนายแบบนี้แล้วทำให้ฉันกังวลมากจริงๆนะเนี่ยอามากิพยายามจะมองหน้าทาคาระแต่เขาก็ทำไม่ได้เพราะตัวเองจะหวนนึกถึงความฝันสุดสยิวตลอดเวลาที่เห็นหน้าทาคาระเขาเลยได้แต่หลับตาลงและขอโทษทาคาระอยู่ภายในใจขอโทษทีนะทาคาระฉันบอกนายไม่ได้จริงๆสุดท้ายทั้งสองคนต่างก็ไม่ได้พูดเคลียร์ใจกันและทำให้เหตุการณ์ตึงเครียดกันอยู่แบบนั้น หลังเลิกเรียนทาคาระก็รีบมาถามหาอามากิกับเพื่อนแว่นทันที เพื่อนแว่นก็ได้แต่บอกว่าอามากิเขาวิ่งหนีกลับบ้านไปแล้ว และเพื่อนแว่นก็แสดงท่าทางขิงใส่ทาคาระว่าตัวเขานั้นสนิทกับอามากิมาก จนทาคาระเริ่มจะหมั่นไส้ เพื่อนแว่นเห็นท่าทางเหม็นเบื่อของทาคาระเขาก็เริ่มจับสังเกตได้ว่าอามากิเพื่อนรักของเขาจะต้องมี something กับทาคาระจอมเย็นชาคนนี้แน่ๆ ส่วนทางด้านอามากิที่หนีทาคาระกลับบ้านมาก่อน ก็กระโดดขึ้นเตียงนอนด้วยความเซ็งๆที่ตัวเองไม่มีความกล้าพอที่จะเผชิญหน้ากับทาคาระคุงเพราะความฝันสุดสยิวของเขาทำให้ตัวเองเขินมากจนไม่สามารถมองหน้าทาคาระได้ตรงๆ เลยทำให้อามากินอนกุ้มอยู่แบบนั้นทั้งคืน วันต่อมาช่วงที่กำลังจะกลับบ้านอามากิที่เห็นว่าทาคาระกำลังจ้องมองเขาอยู่ ด้วยความป๊อตเขาเลยรีบเก็บกระเป๋าเตรียมตัวจะหนีกลับบ้านทันที แต่ทาคาระที่เริ่มจะอดทนไม่ไหวอีกต่อไป เขารีบไปยืนขวางเอาไว้ อะไร นายจะรีบกลับบ้านแล้วเหรอ อามากิที่โดนคาเบด้งมือเดียวเข้าไปก็ถึงกับยอมจำนน และหลบมาเคลียร์ใจกับทาคาระที่ชั้นดาดฟ้า ตอนแรกฉันว่าจะปล่อยผ่านไปแล้วนะ แต่ว่านี่มันก็หลายวันแล้วที่นายเป็นแบบนี้ นายมีเรื่องอะไรปิดบังฉันใช่ไหมทำไมนายถึงพยายามหลบหน้าฉันและไม่ยอมพูดกับฉันเลยล่ะ ฉันพยายามจะไม่โกรธเรื่องนี้ เพราะนายมีอิสระที่จะสามารถไปปรึกษาหรือขอคำแนะนำจากใครก็ได้ นายสามารถทำอะไรก็ได้ตามที่นายต้องการ แต่พอลองกลับมาคิดดูแล้ว ฉันคิดว่ามันไม่ง่ายเลย ทำไมเหรออามากิ ฉันมันไม่น่าไว้ใจขนาดนั้นเลยหรือไง ฉันไม่เข้าใจเลยว่าตอนนี้นายกำลังคิดอะไรอยู่กันแน่ อามากิได้ยินก็ถึงกับรู้สึกผิดกับทาคาระที่ตัวเองทำให้ทาคาระต้องเป็นกังวลมากมายขนาดนี้ ฉันขอโทษนะทาคาระคุง ฉันไม่ได้อยากจะได้คำขอโทษจากนายสักหน่อย ฉันแค่อยากใช้เวลาอยู่ด้วยกันกับนายแบบนี้ ฉันน่าจะถามนายตั้งแต่แรกว่าทำไมนายไม่ยอมคุยกับฉัน แต่ว่ามันคงเป็นเพราะความเห็นแก่ตัวของฉันเองละมั้ง เพราะการที่ฉันถามอะไรแบบนั้นไป มันดูเหมือนคนขี้ขลาดมากยังไงล่ะ อามากิที่ได้ยินทาคาระระบายความรู้สึกกังวลภายในใจออกมา ก็ทำให้เขาเริ่มจะมีความกล้ามากขึ้น พอถ้าตัวเขายังไม่เริ่มอธิบายเรื่องราวทุกอย่างให้กระจ่าง อาจจะทำให้พวกเขาเข้าใจผิดจนทะเลาะกันแบบเดิมก็ได้ อามากิเลยตัดสินใจเคลียร์เรื่องราวทุกอย่างทันที เออคือแบบว่านะทาคาระ มันเป็นเพราะว่าฉันถูกรังแก ฉันถูกนายรังแกนั่นแหละ ฉันพยายามจะไม่คิดถึงมัน แต่พอเห็นหน้านายทีไร มันก็โผล่เข้ามาในใจฉันอยู่ตลอดเวลาเลย ฉันน่ะจะเป็นบ้าตายแล้วนะ บอกมาหน่อยสิว่าฉันควรทำยังไงดี เออคือว่าใจเย็นๆก่อนนะ ใครทำอะไรใครนะ เฮ้อก็นายนั่นแหละเป็นคนทำฉันน่ะ แต่ฉันจำไม่เห็นได้เลยว่าเคยทำอะไรนาย โห ไอคนทะลึ่ง หา หมายความว่าไงอ่ะ คือมันมีคนคล้ายๆกับฉันมาทำอะไรกับนายเหรอ ไม่ใช่แบบนั้นสักหน่อย มันเป็นนายนั่นแหละ นายแน่ๆ คือเดี๋ยวนะ นายต้องบอกเรื่องราวทั้งหมดกับฉันก่อน ไม่เอา ฉันไม่บอกนายหรอก เชอะ อามากิ ฉันไม่ได้จะทำอะไรนายสักหน่อย อย่าหนีสิ จากนั้นอามากิก็เล่นวิ่งไล่จับกับทาคาระ เอิมมันใช่เวลาไหมลูก สุดท้ายเจ้าก้อนสองคนก็วิ่งไล่จับกันไปมาอย่างกระหนุงกระหนิง จนสุดท้ายก็ลืมไปเลยว่าต้องมาเคลียร์ความเข้าใจผิดกัน แต่จู่ๆก็ดีกันเฉยๆซะงั้น โอ้ยหัวอีแม่จะปวดเด้อลูก เรื่องราวความรักของคู่เด็กน้อยอย่างทาคาระกับอามากิจะเดินหน้าไปในทิศทางไหน หรือว่าจะงอนกันอีกหรือเปล่า สามารถติดตามได้ในตอนต่อไปนะจ๊ะ เย้เย้จบกันไปแล้วนะกับตอนที่ หนึ่ง และ สอง เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่าเนี่ย ส่วนตอนต่อไปอาจต้องรอกันนิดนึงนะจ๊ะเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่ต้องรอ on air พร้อมทางญี่ปุ่นเลย อาจจะทำให้ไอต้องมาสปอยช้าหน่อย หวังว่าเพื่อนๆคงจะไม่ทิ้งกันไปก่อนนะจ๊ะ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าส่วนวันนี้ไอขอตัวลาไปก่อน love you นะทุกคน bye bye